หูมิกกี้เมาส์ด้วยนะคะ นักแสดงพร้อมและยังคะ เสียงดังฟังชัดอีกเช่นกันนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ ค่ะสำหรับการแสดงในชุดนี้นะคะเป็นการแสดงของนักเรียนในชั้นอนุบาล1/3นะคะในชื่อเพลงเด้งเด้งมาดูกันค่ะว่าเด้งขนาดไหนนะคะฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูเล็กและคุณครูจุ๊บค่ะขอเชิญชมการแสดงชุดนี้ได้เลยค่ะ
เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดึงใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล คนไทยทุกคนทำไมวันวันไม่เคยว่าไง โยโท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  โยโท เด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะอยู่ที่ใครได้สักคน น้องดาเจอที่เซ็นทรัลน้องรันเจอที่พาฟูชมพู่เจอเอสพลานาดน้องยาเจอที่เดอะมอลล์น้องพ่อเจอที่ฟิวเจอร์เด้งอย่างเธอจะเซกุตา เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ฉันหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ชอบเด้ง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  เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ถอยไปให้ไกลห้ามใจเจ้าชู้จับปลาลายมือโยโยโยโทโยโทโยโทโยโยโทโยวางโยโทโย เด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะอยู่ที่ใครได้สักคน น้องไม้จะเซเว่นเซนน้องเบนเจอที่เอ็มเคน้องเมย์เจอแบงค์แคนยอนน้องออนเจอที่ชาบูน้องปูเจอที่ฟูจิเก่งอย่างนี้จะเซกุตา เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ฉันหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนโน้น เด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอลชอบเด้ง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  เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ถอยไปให้ไกลผู้ชายเจ้าชู้จับปลาลายมือโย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 เด้งเป็นลูกบอล แต่เด้งแต่นอนไปมา ไม่มีทีท่า จะอยู่ที่ใครได้สักคน น้องไม้เจอเซเว่นเซนน้องเบนเจอที่เอ็มเคน้องเมย์เจอแบล็คแคนยอนน้องอ่อนเจอที่ชาบู น้องปูเจอที่ฟูจิเด้งอย่างนี้จะเซบุตา เด้งมาหาคนนี้ เด้งไปหาคนนั้น แค่ทำหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทัน เด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอลชอบเด้ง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 
ค่ะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองถ่ายรูปได้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เด้งๆนะคะ